มะไปแลคลิปช่องพี่อินมา และทำตามเขาแล้ว ผัดเผ็ดหมึกยั่วๆ จ้า
มะได้หมึกมานะคะ หมึกสดๆ หมึกตกจากตลาดเลยค่ะ ได้เครื่องแกงยี่หลีนะคะ ผสมกับเครื่องแกงแถวบ้าน แล้วก็ใส่กะปิของมะเองนะจ๊ะ นี่เลยนะคะ หมึกที่ได้มา เอาตัวไส้เอาไรออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะบั้งกลางลำตัวเนาะ ทอดไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็จะแบบพอมันเริ่มสุกใช่ไหม มันก็จะฮอตทุกคน มันก็จะสวยไปแล้ว ปรุงรสน้ำปลา น้ำตาลนะคะ แล้วก็โรยกับใบมะกรูดจ้ะ จะบอกเลยนะว่ามันน่ากินน่าทานมากๆ เลยอะ จากที่เราผัดหมึกแล้วเราหั่นเป็นวงกลมธรรมดาค่ะ พอเปลี่ยนรูปแบบการหั่นนะ มันก็ทำให้ปลาหมึกเราอะดูหรูหรา ดูน่ากินขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนๆ เอาไปทำตามได้เลยนะ กระซิบเบาๆ เลยนะคะ ว่ามันหรอยจริงๆ เลยนะทุกคนจ๋า หมึกสดๆ เวลาทำแบบนี้มันจะมีความกรอบ หรอยมากๆ เลย กินกับข้าวสวยร้อนๆ กับข้าวไม่ต้องเยอะค่ะ กินข้าวต้องแถมแล้วงานนี้ ตามสินค้าในคลิปในตะกร้านะคะ